ย้อนกลับไปเมื่อเกือบ 80 ปี บริเวณวังสระปทุมยังแวดล้อมไปด้วยธรรมชาติอันร่มรื่น ท่ามกลางบรรยากาศเช่นนี้เอง ที่สมาชิกราชสกุลมหิดลพระองค์น้อยๆได้เจริญพระชนษาขึ้นมา โดยมีบุคคลสำคัญที่ทรงเป็นหลัก นอกจากสมเด็จพระบรมราชชนนีก็คือสมเด็จพระพันวัสสาอัยยิกาเจ้า ซึ่งทรงรักพระนัดดาทั้งสามอย่างแนบแน่นลึกซึ้ง ทรงได้มีส่วนสำคัญในการบ่มเพาะ ให้พระนัดดามีความเข้าใจในวัฒนธรรมประเพณีไทย เมื่อวันเฉลิมพระชนมพรรษาเวียนมาถึง พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวก็ได้ทรงเรียนรู้ประเพณีวันเกิดของไทย ได้ทรงบาตรทำบุญด้วยการปล่อยนกปล่อยปลา ทรงจดจำการละเล่นและประเพณีไทยหลายอย่างดังเช่นโขนพิธีโกนจุกเป็นต้นณเวลานั้น พระองค์ไม่ได้ทรงล่วงรู้เลยว่าในภายภาคหน้าจะต้องเป็นพระประมุข ที่มีหน้าที่ธำรงรักษาวัฒนธรรมประเพณีของแผ่นดินที่ชื่อไทย